สวัสดีครับ อยู่กับ หนุ่มก็อตสายจกอีกเช่นเคยครับ นี้พามาชม โปรเจกต์ใหม่ของเรานะครับ ที่ว่าจะทำโรลเลอร์เพิ่มเป็น2ตัวนะครับ แทนแคเรียนะครับ นี่ครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ บึกบึนดีครับ อันนี้รอประกอบนะครับ ไล่เก็บเชื่อมอยู่ เมื่อกี้ก็ถอดไปเชื่อมนะครับ เก็บ ล้าวครับ ถอดมาเชื่อมมาปะใหม่ครับทำเองครับ อู่ของเรา เดี๋ยวพาชมคันนี้ก่อนนะครับ ใส่เป็นโรลเลอร์2ตัวนะครับ เปลี่ยน sprocket ใหม่ โซ่อัดบูทมาใหม่ครับ คอนี้มันเปลี่ยนเขาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ คอโซ่ไปหมดแล้วครับ นี่ครับเปลี่ยนบูทใหม่เปลี่ยนบูทเปลี่ยนสลักใหม่นะครับ นี่ครับคันนี้เสร็จแล้วครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ ดูบึกบึนหน่อยครับ โรลเลอร์2ตัวครับ ออกมาสวยดีครับ รูปแบบแท็กก็สวยนะครับ แต่ของเดิมจะเป็นแบบนี้ครับ มันไม่ค่อยสวยครับ แต่คราวนี้เฟรมมันสวยนะครับมันก็เลยทรงมันเลยสวย เลยดูบึกบึนดีเหมือนพวก140หรือ200นะครับ นี่ตอนนี้ก็ไล่เก็บเชื่อมไล่เก็บ ไล่เชื่อมเก็บนะครับ แล้วก็ ใส่โซ่ครับ เตรียมออกงานนะครับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ไปลุยป่าแล้วครับ ไปที่ไหนยังไม่บอกนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผม นี่คันของผมขับก็เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมลุยครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ไม่ เจ๋วเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ ติดตามชมคลิปต่อไปได้นะครับผม เสียงก็จะเหนื่อยๆเหนื่อยๆนะครับ <laughs> แดดร้อนครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนุ่มก็อตสายจกด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ